ในบทเนี่ยอายุ 16-17 ซึ่งต้องลดแบบทัศนคติสุดๆเลยลดตัวเองสุดๆเลยแต่ว่าบอกได้เลยว่า action ของตัวละครเนี่ย โห สุดเด็ดสุดๆแซ่บสุดๆกันทุกคนย้อนกลับไปเยอะเหมือนกันนะผมเป็น mindset ของเด็กอายุ 16-17
มันจะเป็นตำนานไหม
โอ้โหก็ ไม่รู้เลยครับผมแต่ก็ รู้สึกว่าทุกคนทำกันเต็มที่และอยากให้มันออกมาเป็นผลงานที่สะท้อนจริงๆกับความรู้สึกเด็กในวัยนี้จริงๆครับผม พูดตรงๆเป็นหน้าหนาวที่ร้อนปีนี้ <laughs> เป็นหน้าหนาวที่ร้อนแต่ว่าด้วยความที่ บรรยากาศโดยรวมสนุกมากแฟนคลับมากันเยอะมากๆแล้วก็ทุกคน joy ทุกคน enjoy กับงานเนี่ยมันทำให้ บรรยากาศ vibe ในวันนี้เนี่ยดีร่มรื่นแล้วก็ joy กันไปเรื่อยๆครับผม
ให้คุณฝากนิดนึงครับการผลิตเลย
ครับผมก็ขอฝาก Kiri Kiri Cheese Cube ด้วยนะครับผมก็ ฝากกันนะครับสามารถไปซื้อกันได้แล้วนะครับวันนี้นะครับผมแล้วก็ เป็น option ที่ healthy อย่างหนึ่งที่สามารถเอาไปติดตู้เย็นกันได้ครับ
อ่ะพี่วินอยากสตาร์ลิมปิก
ครับผม
ไปทดลองสนามบาสมาแล้ว
ใช่ใช่ไปประชันสนามบาสกันมาแล้วเพิ่งไปเจอกันมา
อ่า
ครับผม
วันนั้นเป็นไงคะได้แตะกี่นาที
แต่ลูกกี่นาที
<laughs> อุ้ยลงไปเยอะอยู่ครับลงไปเยอะอยู่ลงไปประมาณ quarter กว่าๆครับผมคือเราอาจจะไม่ใช่ตัวหลักแต่ว่าเราก็พอเล่นได้อยู่
อ่า
ก็ได้ไป ลูกสองลูกอยู่ครับผมยิงลงอยู่
ต้องถาม ต้องถามเลยว่าวันนั้นพอเห็นคู่แข่งแล้วปุ๊บเนี่ยมีใครแบบว่าเฮ้ยต้องระแวดระวังบ้างไหมคะ
ผมว่าอีกทีมนะคนที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยคือพี่จอร์จไม่ใช่กลัวเลยนะพี่กลัวตาย <laughs> กลัวเล่นเดี๋ยวพี่แกแล้วเอาตายคนอื่นยังแบบเอ้ยน้องเป็นไงบ้างน้องนู่นนี่นั่นมาเรามาเล่นสนุกกันพี่จอร์จมาแบบไม่พวกเราจะต้องชนะพวกผมจะซ้อมทุกวัน
เออ
ทีมสีขาว Lightning Cheetah ของเราคือยืนอย่างนี้แล้วก็แบบ โอ้จริงจังเหมือนกันนะ
เออ
พวกเรามาขำๆฮ่า
แต่เราคิดว่าเราจะพลิกเกมเอาชนะได้ไหมความกับคำฮาของพวกเรา
ผมคิดว่าเราถึงแม้มาฮาแต่ความฮาของเรามี skill
อ่า
อ่า
ดังนั้นชนะหรือแพ้ไม่รู้แต่เราทำให้อีกทีมรู้แน่ว่าเราเก่ง
อ่าเรียกว่าข่มขวัญคู่ต่อสู้ไปแล้วนะ
นิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆ
แต่ถ้าดูไม่พี่ต่อยนะถ้าดูแบบว่าเจอกันแน่นอนนะคะ
ถ้าดูอย่างนิ่งเก็บภูมิอะไรไว้อยู่นะ
เก็บภูมิคือไงนะฮะ
เก็บ
เดี๋ยวไปปล่อยจะไปปล่อยวันนั้นหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ใช่ทีมเราเก็บของไว้ก่อนเพราะว่า ถ้าโชว์วันนั้นวันเดียวเนี่ยเดี๋ยวอีกทีมเขาจะรู้ทันว่าทีมเราคิดยังไง
แสดงว่าวันนั้นคือออมมือ
ออมมือครับเพราะยังไม่ได้คิดแผน <laughs> ไม่แต่ว่า
เรา
จริงๆออมมือกันจริงๆออมมือกันจริงๆเพราะวันนั้นเล่นกันขำๆเพราะว่าไม่อยากให้ตัวหลักเจ็บด้วย
อ่า
เรียนรู้จากประสบการณ์ปีที่แล้วมาแล้วว่ามีทั้งเจมีไนน์เนาะที่ข้อเท้า
อ่า
ที่เอ็น
พลิก
อ่า
พลิก ไปมีทั้งพร้อมที่บาดเจ็บตัวผมเองก็ล้มไปด้วยดังนั้นปีนี้เอาชิวๆก่อน
เอา save ก่อน
เก็บของจริงไว้สำหรับวันสตาร์ลิมปิกที่ Impact
อ่า
เอางั้นแต่มีแผนลับได้เพื่อทีมเรานะ
แผนลับไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องไปคุยกันเอา
อ่ารอลุ้น
อ่ะ
มีใครเป็นไม้เด็ดของทีมเราไหมคะ
วุ้ยไม้เด็ดผมให้นี่เลย พวกที่เล่นบาสกันอยู่แล้วคือมาร์คปาหุนแล้วก็ AJJJ ครับผมพวกนี้สามคนนี้เขาเป็นคู่ซีตั้งแต่ตอนอยู่โรงเรียนแล้วเขาเล่นบาสตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายด้วยกันเขาเข้าขากันอยู่แล้วครับผมแล้วก็อีก2ตำแหน่งที่เหลือเดี๋ยวคนอื่นมาซับกันเอาครับ
นึกว่าจะบอกว่าเป็นเรา
ฮะ
เออ
เร
ตัว secret หรือเปล่า
เออ
าเป็นตัว secret ในเรื่องการให้กำลังใจกับการเอาฮา
อ่า
ไม่แต่เรากันได้เรากันได้เราช่วยกันได้แล้วก็ช่วยซับแรงอีกทีมได้
อ่ะละครช่องวันเริ่มถ่ายทำแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้ถ่ายทำซีรีส์เรื่อง TASTE อยู่ครับผมก็จริงๆแล้วเกินไป 50% แล้วด้วยครับ
เป็นไงบ้างคือกับการทำงานมันอาจจะต้องเปลี่ยน feel การทำงานไหมเปลี่ยนกองเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเปลี่ยน feel เหมือนกันครับผมก็ ด้วยความที่ว่ารอบนี้ได้ร่วมมือกับผู้กำกับ ของ5x6 House ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการถ่ายทำซีรีส์ที่แปลกใหม่ พอช่วงแอบ spoil แล้วกันว่าแบบคิว2คิวที่ผ่านมาได้มาถ่ายทำที่นี่
อ่า
ได้มาถ่ายทำที่นี่เลยกลางตรงนี้เลยก็ไม่รู้ใครได้เห็นกันบ้างหรือเปล่าแต่ก็ สนุกมากเลยครับแล้วก็คิดว่าน่าจะ เอามาให้ทุกคนได้ดูในเร็วๆนี้เพราะตอนนี้ถ่ายทำไปกันไปเกิน 50% แล้ว
พอเจอทีมงานใหม่ๆคนใหม่ๆที่ร่วมงานด้วยเราต้องปรับตัวยังไงบ้างคุณ
ผมรู้สึกว่าไม่ได้ปรับตัวขนาดนั้นผมรู้สึกว่าเป็นตัวเองเนี่ยแหละสบายใจสุดแล้วก็สนุกสุดแล้วแต่ว่า พอได้เจอทีมงานใหม่ๆได้เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆทั้งโทนี่ทั้งชาเลตทั้ง มิ้นทั้งคนอื่นๆในกองเนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกมากๆทุกคน energy มาเต็มร้อยแล้วผมรู้สึกว่าการแสดงในเรื่องนี้เนี่ยทุกคนเอาตาย ใช้คำนี้จากที่ได้ในห้องเวิร์กช็อปก็คือ เรื่องนี้เหมือนเล่นกีฬาโอลิมปิกเรื่องการแสดงทุกคนมาเต็มดังนั้นไม่มีใครยอมใคร
เราเข้าใจเข้ากลุ่มของเขาได้เลยมาถึงปุ๊บ
สนุกมากครับผม ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะ เข้าขากันได้เร็วกันขนาดนี้แบบรู้จักทุกคนแล้วก็สนิทกันได้เร็วขนาดนี้แต่ว่า พอได้อยู่ในกองแล้วพอได้เจอกันแล้วในกองแล้วรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยต่างมีความเป็นตัวของตัวเองที่ทำให้โปรเจกต์นี้ลงตัวและกลมกล่อมสมชื่อคำว่า TASTE
ตอนอ่านบทอะมีอันไหนที่แบบว่าภูมิรู้สึกดึงดูดใจแบบเราอยากร่วมโปรเจกต์นี้
โห คือผมรู้สึกว่าบทของโปรเจกต์เนี้ยสนุก แล้วที่สำคัญเลยคือแต่ละตัวละครเนี่ย มีความน่าสนใจของตัวเองครับผมคือ ใครหลายๆคนอาจจะได้เห็นในวันสนั่นจอแล้วว่า trailer ที่เจาะหัวออกมาเจาะหัวด้วยฮอร์โมนใช่ไหมครับผมว่าอันนี้เนี่ยก็คือเหมือนกันครับผมก็คอนเซปต์คล้ายๆฮอร์โมนคือการเป็นเล่าเรื่องเป็นการเล่าเรื่องของเด็กชีวิตม.ปลาย
ใช่
ของ gen นี้เนี่ยแหละในปี 2024 แล้วผมรู้สึกว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมีหลายด้านมากกลมกล่อมมากๆก็ ทำให้คนดูเนี่ยน่าจะได้สัมผัสถึงความเป็นเด็กในยุคนี้ในสมัยนี้มากขึ้นครับ
มันมีบางอย่างที่มันเชื่อมโยงเราไว้ที่ตัวละคร
ผมรู้สึกว่าเยอะเยอะมากๆเลยไม่ใช่แค่ตัวละครผมแต่ว่าทุกตัวละครเลยเพราะว่า มันเหมือนการได้เห็นเด็กรุ่นนี้จริงๆผ่านในมุมมองของ เด็กจริงๆครับผมเพราะว่าบทเรื่องนี้เนี่ยเท่าที่ได้คุยผู้กำกับนู่นนี่นั่นเขามีการทำ focus group ทำ research จากเด็กจริงๆดังนั้นรู้สึกว่ามันได้ถ่ายทอดในสิ่งที่เราเองก็ไม่ได้รู้ว่า นี่คือสิ่งที่เราเจอนี่หว่าหรือสิ่งที่เราเคย
เคยผ่านมา
ผ่านมาแต่ว่ามันคือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริงเป็นความรู้สึกที่เราเคยเจอกันจริงๆดังนั้นรอครับรอให้คนอื่นได้ชมดูกันเลยในแก๊งใครแสบสุดเหรอครับแอนโทนีครับแอนโทนีแสบสุด
ทำไมคิดว่าตอนนี้แต่สุด
แอนโทนีแสบสุดครับผมแล้วก็มาเบลอันดับ2มินอันดับ2
เออเออแต่ดูบุคลิกอันโทนี่เขาดูนิ่งๆเงียบๆนะดูเหมือนเราน่าจะแสบสุดเป้าภูวิน
ใช่ อุ้ย อุ้ย ผมออกจะ ไม่กล้าพูดเลยเขิน
<laughs>
<laughs> ผมไม่แสบผมเป็นคนดีครับผม
อ่า
เราไปในมาดพี่ชายคนโตหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบในเรื่องอะไรเงี้ย
เอาแล้ว
นี่กลัวหลุด spoil แล้ว
แล้ว spoil แล้ว
กล้าพูดได้ว่า ผมอะไร้เหตุผลสุด
อาจจะพี่อาจจะพี่เนาะแต่ว่าในแก๊งเนี่ยเขามีแบบว่าแก๊งพวกแบบนักร้องด้วยเรื่องเนี้ยเออเขามีมาชวนเราทำ
ครับผม
challenge อะไรนักร้องด้วยหรือเปล่าตอนเข้ากอง
อุ้ยมีครับมีครับถ้าใครไปดูใน TikTok ของมินล่าสุดก็จะมีเพลงเขา Heartstopper
อ่า อ่า
ล่าสุดก็จะไปอยู่ในโผล่ใน challenge ของคนนู้นคนนี้บ้างครับผมก็อาจจะมีมาเพิ่มเดี๋ยวรอดูบรรยากาศในกอง
เรามีชวนเขามา challenge เพลงเราไหมอะ
เออ
อยากชวนมากอยากชวนทุกคนมาทำมากแต่ว่าเพลงเรามันเพลงช้าสิเราไม่รู้จะ challenge ไง
เออ
ก็ร้องกันไป
ก็ร้องมาทำไมไง
ได้ได้ใส่ speed ใส่ speed
เอ อ
คิดว่าน่าจะทำแบบนั้นหรือไม่ก็พกกีตาร์ไปกองให้เขาร้องเพลงเราไปเลย
เออ
อ่ะรอแล้วนะ
เรา
ฮะ
เออ
ลำบากเราตอนพกกีตาร์ไปกองนี่แหละ
แต่ซิงเกิลนี้เนี่ยออกมาคือดีมากเลยนะภูวิน
อุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
หลายคนรอซิงเกิลที่สองแล้วคาดหวังเลยว่าภูวินจะต้องปล่อยเร็วๆนี้แล้ว
ครับ โอ้ยังไม่เริ่มเลยครับ <laughs> พูดกันแบบตรงๆเลย
เอาจริงๆแต่เธอบอกเธอไปอีนี่เยอะไงของเยอะไง
มีของเยอะแต่ว่า demo ยังไม่ผ่านสักอันนะ
ทำไมเราส่งเข้าไปแล้วแสดงว่ามีการส่งเข้าไปทางค่ายแล้ว
มีการส่งเข้าไปมีการทำงานแล้วก็ตามระบบค่ายเนี่ยแหละครับผมก็ พอส่งเข้าไปแล้วก็มีการตีกลับเข้ามา rework กันก็อยู่ในช่วงของ ช่วงต้นๆของการทำเพลงอยู่ครับผมก็รอกันอึดใจหนึ่งนิดนึงครับ
งั้นแสดงว่าต้นปีหน้าเราอาจจะเป็นซิงเกิลที่สองภูวินอาจจะ
ถ้าผ่านผมก็อยากให้มันผ่านเหมือนกันสาธุ
ถึงขั้นขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอ
<laughs> ไม่หรอกแต่ว่าเราก็อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดตัวทีมงานเองก็อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดดังนั้นก็กำลังช่วย work กันอยู่ครับ
กดดันไม่ภูวินจริงๆพอเพลงเรียกมันทำออกมาดีมากอะไรอย่างเงี้ยเกิน เกินความเป็นภูวินทร์เป็นนักร้องจริงๆในของซิงเกิลที่สอง
ก็ไม่ได้กดดันขนาดนั้นครับผมแต่รู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองในแง่ของคนแต่งเพลงแล้วก็ในแง่ของคนทำเพลงครับผมก็จะพยายามดันตัวเองขึ้นไปเรื่อย
แต่เพลงก็ล้านวิว
ๆครับ
เออ
แล้ว
ผมเพิ่งถึงก็ฝากกันด้วยครับฝากดนตรีมันด้วย
แล้วก็เพิ่งไปขึ้น Cat Expo มาเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
ครับผมอุ้ยสนุกมากเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้น Music Fest ไม่เคยเล่นงานแบบนี้มาก่อนก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับผมก็พอรู้ตัวอยู่ว่า มีหลายๆจุดที่ ปรับปรุงได้ก็จะพยายามปรับปรุงเพื่อสำหรับ Music Fest ต่อๆไปนะครับผมก็มาแวะเวียนมาเจอกันได้ตาม Music Fest นะครับผมก็มีอีกให้ดูครับ
ช่วงปลายปีนี้มีบ้างไหมภูวิน Music Fest ปลายปีเนี่ยเออช่วงปลายปีอ่ะที่ทันอยู่นะ
เทศกาลเยอะนะเทศกาลเยอะ
มีอยู่ครับมีอยู่แต่ว่าจะเป็นงานอะไรที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
อ่ะยังไม่บอกเหรอเวทีไหนแต่
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้จริงๆ
เอาตัวเป็นตัวละครลับอีกแล้ว
ตัวงานน่าจะยังไม่ประกาศด้วยไม่รู้เหมือนกันแต่บอกไม่ได้แต่ว่ารอเจอกันครับ
แต่ถ้าเกิดว่าซิงเกิล2ออกมาช่วงเทศกาลนี้ได้ฟังพอดีเลยนะ
<laughs> อันนี้บอกถึงใครพี่
เอาละ พี่แกงเรารีบทำกันดีกว่า
โทรหาแกงก่อนละ
พี่แกงเรารีบทำกันดีกว่า
อย่าง stage ที่ผ่านมาให้ energy เรายังไงบ้างอะ
โอ้มันเป็นความรู้สึกใหม่มากๆเลยครับผม ยอมรับเลยว่าตื่นเต้นมากๆครับกับการครั้งแรกที่ได้ขึ้นเวทีได้ไป เจอ กลุ่มคนดูที่เป็นคนฟังเพลงจริงๆนะครับผมก็กดดันมากรู้สึกกดดันมากจริงๆแล้วรู้สึกว่าโอเคครั้งหน้าเราอยากทำอีกแล้วก็ทำให้ดีกว่านี้อีกครับ
มันเห็นอะไรตรงนั้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยมันดีจังที่เรามาอยู่ตรงเนี้ย
Energy มันต่างครับ Energy ต่างกันเลยก็ระหว่างคนที่มา Music Fest กับคนที่ ติดตามเราแบบงานอีเวนต์ต่างๆคือแต่ละอีเวนต์แต่ละอย่างมันเนื้องานมันต่างกันอยู่แล้ว Energy ที่ได้มันต่างอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ได้เรารู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากทำให้มันดีครับผม
ติดใจแล้ว
ครับก็ได้รับผลงานได้รับมอบหมายงานไหนมาก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
เต็มที่สำหรับภูวิน